สวัสดีจ้า มื้อนี้สาวตุ๊กตาก็อยู่บ้านคือเก่าจ้า ตำสาดคือเก่า รอบนี้ก็ตำสาดธรรมดาเนาะจ้า บ่ได้ตำสาดลายทอแล้วจ้า ตำสาดธรรมดา ตำผู้เดียวเฮ็ดผู้เดียวเนาะจ้า นี่ลายนี้ก็จะงามแน่เนาะจ้า แต่บ่ฮู้ว่าเขาเอิ้นว่าลายอิหยัง เพราะว่าสาวตุ๊กตาก็คิดตำเองหั้นนะ ก็เลยบ่รู้ว่าลายอิหยังเนาะ มันก็จะเป็น นี่ ไผสนใจลายนี้เนาะ ก็สอบถามเข้ามาได้เด้อจ้า เฮ็ดเอง กางเองเนาะ นี่ ประมาณนี้จ้ะ แล้วสาวตุ๊กตาสิ ถ้าเกิดตำผืนนี้แล้ว เฮาสิถ่ายคลิปตอนที่สาวตุ๊กตากางให้เบิ่งเนาะจ้า ว่าสาวตุ๊กตากางลายนี้เฮ็ดแบบใดจ้า เผื่อมีผู้สนใจลายนี้เนาะ งามเด้ มันจะขึ้นแบบอันนี้งามดีเนาะ นี่เห็นปะ นี่จ้ะ ลายนี้สาวตุ๊กตาว่ามันงามอยู่ เฮ็ดง่ายเนาะจ้า จ้า อันนี้ก็เป็นผืนสีแดงเนาะจ้า สีเขียวตุ๊กก็ตำไปเรียบร้อยแล้ว ได้สองผืนเนาะจ้า จะย้อมแค่สีเขียวกับสีแดง แล้วก็มาตำใส่กับขาวเนาะ อันนี้เขาเอิ้นลายอิหยังก็บ่ฮู้เนาะจ้ะ อันนี้สาวตุ๊กตาสิตำให้มันได้สองแผ่น แล้วก็ไปเย็บใส่กันเนาะจ้ะ อันนี้จะเป็นไหลซาอุจ้ะ ไหลซาอุจะปูได้ทางเดียวก็คือทางนี้เนาะจ้ะ อีกข้างนี้มันจะบ่งามแบบนี้ เนี่ย บ่คือไหลบ้านนะจ๊ะ มันไหลบ้าน เดี๋ยวตุ๊กพาไปเบิ่งเนาะ ไหลบ้านเขาจะปูได้สองทางเนาะจ้ะ นี่ อันนี้จะเป็นพื้นเขียวที่ตุ๊กตำก่อนหน้านั้นเนาะ มันจะปูได้สองทางจ้า นี่ทางนี้ก็แบบเป็น อันนี้ไหลบ้านเนาะจ้ะ นั่น มันก็จะงามเนาะจ้ะ ปูได้ทั้งสองทาง อันนี้จะเป็นพื้นสีเขียวจ้า ได้สองผืนเฮาก็สิไปเย็บต่อกันเนาะจ้ะ อันนี้ก็จะเป็นพื้นสีแดง แต่ละมื้อสาวตุ๊กตาก็ตำแต่สาดจ้ะ บ่ได้ไปไส ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แหน่เด้อจ้า วิธีตำเนาะ เฮ็ดผู้เดียว อันนี้เพิ่งตำฮอดครึ่งมื้อกะได้ประมาณนี้ล่ะ ถ้าเกิดเอาอีหลีกะผืนหนึ่งน่าจะแล้วมื้อหนึ่งเนาะจ้ะ แต่เฮาก็เมื่อย เฮาก็พักเนาะจ้ะ ตอนนี้ก็สิออกไปนาแล้วจ้ะ นี่ ตำกะเหยียดแอวไปนำเนาะจ้ะ เมื่อยนั่งเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ละงามบ่จ้า เดี๋ยวสาวตุ๊กตาสิมาเฮ็ดตอนนั้นแหย่ฮูให้เบิ่งนำเนาะจ้ะ เผื่อผู้ใดสนใจอยากได้ลายนี้เนาะ นี่ล่ะ วิธีแหย่เนาะจ้ะ บางคนมันก็จะเฮ็ดเป็นแล้วล่ะ แต่ลายเฮาก็อยากได้ลายใดเฮาก็ตำเอา เพราะว่าตอนนี้เลิกตำทอแล้วจ้ะ จะตำสาดผืนธรรมดา สาดอันที่เฮาบ่ได้หมุนทอแล้วจ้ะ หมุนทอนานแล้ว อันผืนหนึ่งใช้เวลา 4 มื้อเนาะจ้ะ ที่เฮาตำทอ ที่อันตุ๊กตำตะกี้นะ ลายงาม แต่ว่าใช้เวลาโดนโดนเนาะจ้ะ นี่ล่ะ ก็ฝากกดไลค์กดติดตามแหน่เด้อจ้า เพื่อเป็นกำลังใจให้ บ่ค่อยได้มีคลิปถ่ายเนาะจ้ะ ตอนนี้คาตำสาด นี่จ้ะ เหลืออีกโปะ เหลืออีกอัน อิหยังจ้ะ เหลืออีกบ่หลาย ก็จะแล้วแล้วจ้ะ เหลืออีกช่องเดียว โป่งเดียวเนาะ สาวตุ๊กตาก็จะแล้วแล้ว นี่ลายนะ สูตรเดียวเนาะ ตำฮอดนี่แล้วเราก็จะตัดนะจ๊ะ ก็สิกางใหม่ นี่ลายสาดสาวตุ๊กตา วิธีตำเฮ็ดอยู่ผู้เดียว ทันได้อาบน้ำจ้ะ ตำอันนี้แล้วค่อยจะไปอาบน้ำมากางตำใหม่ มันบ่แดดแต่มันก็มีลมอยู่ดอกเนาะ
เออ มื้อ 3 ครึ่ง บ่าย 3
ไหมซาอุมันจะได้ปีนทางเนาะจ้ะ ตำบ่ได้ทั้งสองทางเนาะ ต้องคอยแหย่แล้วก็เฮ็ดให้มันถืกทางเดียวกัน สามเส้นเฮาไพเทื่อหนึ่งจ้า ล็อกไว้บ่ให้อันมันอันนี้เนาะ มันก็สิงามเข้าดีนำ เอาแปดเส้นเนาะจ้า คันเฮาบ่อยากนับ เฮาก็กะเอาแต่ละตามันตรงกันบ่จ้า ถ้ามันตาแบบส่ำๆ กัน เฮาก็บ่ต้องนับก็ได้ เฮาก็กะเอาเนาะจ้า บ่จำเป็นต้องนับก็ได้เด้อ แล้วแต่ผู้ใดอันถนัดแบบใดเนาะจ้า แต่ตำสาดแบบนี้มันตำได้ไว แต่ว่ามันก็จะบ่งามคือสาดทอเนาะ สาดทอที่ตุ๊กตำนั่นแหละจ้ะ เฮ็ดยากแต่ว่าลายงาม แล้วก็ใช้เวลานานค่ะ 3 มื้อ 3 ถึง 4 มื้อเลยต่อผืน คันตั้งใจตำอีหลีก็ 2 มื้อจ้า สาดทอ อันนี้มื้อละแผ่นเนาะ ที่เฮาเฮ็ด ได้มื้อละผืนแล้วก็ได้ไว นี่เสร็จจากนี้แล้วสาวตุ๊กตาก็สิกางไว้อีกจ้า แล้วก็สิถ่ายให้เบิ่งคือเก่าเนาะ ว่าแต่ละมื้อสาวตุ๊กตาเฮ็ดหยัง ตำสาดนี่ล่ะจ้า บางเทื่อเมื่อยก็ออกไปเล่นนาเนาะ พอบ่ได้อันนี้ พอได้ออกกำลังกาย ปวดหลังนั่งหลาย นั่งหลายปวดหลังนะจ้า นี่ล่ะ ก็ตำมาฮอดนี่ เดี๋ยวก็จะปาดแล้วเนาะจ้า เดี๋ยวขอเวลาตำแป๊บหนึ่งเด้อจ้า เดี๋ยวก็สิถ่ายตอนกางให้เบิ่งอีกจ้า ลายสาด นี่ก็เสร็จแล้วจ้า เดี๋ยวก็จะมาปาด ไล่มัดเนาะจ้ะ อันที่เราจะปาด สบายเลยจ้ะ ตำผู้เดียว สาวตุ๊กตาว่าดีกว่าตำสองคนเด้ บางเทื่อเราจะไปหั้นไปนี่ เราก็แล้วแต่เราสะดวกเนาะ อยากตำก็ตำจั่งซี้ อยากไปก็ไปจั่งซี้ล่ะจ้ะ คันตำสองคนมันก็ยาก ผู้หนึ่งช้า ผู้หนึ่งเร็วเนาะ ผู้หนึ่งอยากไปธุระหั้นไปนี่ก็เกรงใจกันเนาะ ถ้าเราตำผู้เดียว เราอยากไปไสเราก็สบาย เสร็จแล้ว นี่เราก็จะไล่มัดตรงนี้แล้วเราก็จะตัดอีกส่วนนี้นะจ๊ะ ทีนี้เราก็จะตัดเส้นด้าย เห็นบ่จ้ะ แต่หั้นผู้เฒ่าเพิ่นก็มักใส่มีดเนาะ แต่สาวตุ๊กตาก็จับได้กรรไกร เอากรรไกรเลยจ้า บ่ได้หามีดอีก เดี๋ยวจะให้ดูใกล้ๆ แบบนี้เลยจ้ะ ไม่ถนัด ใส่มีดมันก็จะง่ายกว่าเนาะ แล้วก็ปาดจวดๆ เลย เสร็จแล้ว เอาอันนี้คล้องไว้คือเก่าจ้ะ ถ้ากางอีกทีนึง แล้วก็เอาด้ายออก หยิบด้ายอยู่ตรงนี้ออกไง นี่จ้ะ ทีนี้เราก็ดึงด้ายอยู่ตรงนี้ออกเด้อ นี่ก็จะเป็นอันที่เสร็จสิ้นนะจ๊ะ เป็นแบบนี้ นี่ ผืนยาวเด้อจ้ะคุณ ผืนยาวดี เสร็จแล้วค่ะ ผืนยาว ก็ประมาณนี้ ถ้าอันใดเฮา อันนี้บ่ เฮาก็เล็มเอานะจ๊ะ ยังตัดไม่ร่อนเลย เสร็จแล้ว เหลือแต่หัวเดี๋ยวก็จะมัดต่อจ้า เสร็จแล้ว ได้งามปะ ผืนใหญ่เลยจ้ะ ผืนใหญ่มาก ผืน เอ้ย ไม่ใช่ ผืนยาวนะจ๊ะ ยาวคักอีหลี อันนี้น่าจะ 2 เมตรกว่านะจ๊ะ จ้า เฮาก็สิเริ่มกางแล้วเนาะ อ้อมลงล่างเลยจ้ะ นี่ รูริมนี่นะจ้า เฮาเฮ็ดสองเส้นเด้อจ้าทุกคน กางสองเส้น แล้วเฮาก็จะนับเจ็ดช่องเนาะ สำหรับลายนี้เนาะจ้า สาวตุ๊กตาก็จะกางช่องนี่ สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ปุ๊บ ฮอดเจ็ดนี่เนาะจ้า สาวตุ๊กตาสิบ่กางรูนี่ จะมากางรูนี่เลยจ้า แล้วก็นับมาหนึ่งคู่ สองคู่ ก็เว้นรูนี่เนาะจ้า ก็สิเฮ็ดไปเรื่อยๆ เว้นหนึ่ง บ่สอดหนึ่ง กางสอง บ่สอดหนึ่ง กางสอง ไปเรื่อยๆ นะจ้า อ้อมลงล่างเลยเด้อจ้า นี่ อ้อมล่าง แล้วเราก็ดึงด้ายลง ดึงด้ายเสร็จแล้วเราก็อ้อมตัวข้างล่างนี่จ้า สำหรับเรากางรูผู้เดียวนะจ้า จับเส้นนี้ ก็ดึงเกี่ยวรัดกับเหล็กเลยจ้า กล้องก็ได้ มันแดวขา นี่จ้า ตอนนี้ก็กางมาได้จักรูละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก และอีกรูหนึ่งนะจ้า และอีกรูหนึ่งเด้อ อีกช่องหนึ่งแล้วก็จะเว้นนะจ้า บัดนี้ สอดมานี่ ก็ใส่รูนี่ อันนี้ก็บอกวิธีสำหรับคนที่เพิ่นยังบ่เคยต่ำเนาะจ้ะ เผื่อเพิ่นอยากต่ำผู้เดียวแบบสบายนะจ้ะ บ่ได้ยากนำหมู่ ผู้เพิ่นเป็นแล้วเพิ่นก็จะเฮ็ดง่ายนะจ้ะ มาดึงตัดตรงนี้ สำหรับผู้ทันได้คล้องเพิ่นก็จะพันคอเนาะจ้ะ สำหรับสาวตุ๊กตาแล้วก็จะชินแล้วเนาะ ก็สิบ่ได้มัดส้น มัดสำหรับเพื่อเวลาเฮาผูกใส่เหล็กเนาะจ้ะ มันจะได้ง่าย นี่ แบบนี้ เห็นบ่จ้า มันแสงเนาะ ได้เจ็ดคู่แล้วจ้า ริมนี่คือเจ็ดคู่เนาะ ที่กางมาเจ็ดคู่แล้ว สาวตุ๊กตาสิเว้นช่องเด้อจ้า บัดนี้เฮ็ดสาดบ่า ลายบักฮอต จะเว้นช่องเนาะจ้า นี่ เฮาจะบ่แหย่รูนี่ นี่จ้า รูนี่ จะไม่แหย่เด้อทุกคน เดี๋ยว รูนี้เฮาสิเว้นไว้เนาะ เดี๋ยวสิเสียบให้เบิ่งว่าเฮาเว้นไว้รูใด นี่ รูนี้นี่ รูนี้สาวตุ๊กตาบ่แหย่ สาวตุ๊กตาเว้น ก็สิแหย่ยากแหน่ มันถืกรูหลุบ แหย่สวนมานี่ แล้วก็เฮ็ดแบบเดิมจ้า อ้อมมาทางหลังคือเก่า อ้อมเหมือนเดิม แสงแดดก็เดิน แล้วก็ผูกใส่เหล็กเหมือนเดิมจ้า แล้วก็ดึง นี่ดึงเส้นนี้ จับส้นไม้ จับส้นเชือกดึง ดึงใส่เหล็ก นี่แนบใส่เหล็กแล้วก็มัดเลยจ้า ง่ายๆ วิธีกางง่ายเนาะจ้า สำหรับผู้เพิ่นเฮ็ดเป็นเนาะ ก็ง่ายอยู่ นี่ วันนี้เราก็แหย่อีกรูหนึ่งจ้า รูหนึ่งแล้วเราก็จะเว้นอีกรูหนึ่งเนาะ นี่ แหย่อีกรูหนึ่ง ล้ม บ่ได้เอาเชือกมัด ตั้งไว้ก่อน เราบ่ได้เอาเชือกมัดมันก็จะล้ม แต่เราเอาเชือกมัดฟืมไว้ก็จะดีเนาะจ้า มัดใส่ส้นไว้เด้อ แต่สาวตุ๊กตาบ่ได้เอามัด ตัดแก๊บ นี่ค่ะ ผู้เพิ่นทันได้คล่องเนาะจ้า กางทันได้คล่อง เขาเจ้าสิขอดเส้นนี้ไว้ ขอดเป็นแบบนี้จ้านี่ มันจะกางง่าย ง่ายกว่ากันอยู่จ้า แต่หั้นเสียเวลาเนาะ ส่วนสิเฮาสิขอด สาวตุ๊กตาเลยบ่ขอด นี่ เขาจะมัดแบบนี้ นี่ พอได้สองแล้วจ้านี่ ได้มันค่อยสิเห็นนี่ แสง นี่จ้า หาอันนี้ก่อน หามุมก่อน นี่ อันนี้ 7 ริมมานี่แล้วแต่ผู้จะเอา 7 เอา 8 เนาะจ้า เอา 7 เอา 8 ก็ได้ เฮากาง อันนี้ลายบักฮอตเนาะจ้า นับมาแต่รูแรกเลย 2 เส้น แล้วก็นับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด พอมาฮอดจุดนี้ 7 เฮาสิเว้นไว้ช่องหนึ่งจ้านี่ นะ เว้นไว้ช่องหนึ่ง แล้วก็มาแหย่สองเนาะจ้า หนึ่ง สอง แล้วทีนี้พอได้สองเส้นแล้ว เฮาก็จะมาเว้นอีกจ้า บัดนี้ เว้นช่องนี้ บ่ต้องแหย่เด้อจ้านี่ เห็นบ่ นี่จ้า ช่องนี้เฮาผ่าน เนี่ย ผ่านช่องนี้ บาดนี้เฮาสิแหย่ เดี๋ยวเด้อ <laughs> ขากล้องก็บ่ได้มา เทิงมันก็บ่ชัด นี่ก็สิแหย่ แหย่ช่องนี้บาดนี้ นี่แหย่ช่องนี้จ้า แหย่ช่องนี้ มาใส่ช่องนี้ เว้นช่องหนึ่งนะจ้า นี่ จะเป็นแบบนี้ ช่องนี้เฮาบ่ต้องแหย่ เว้นช่องหนึ่งตลอดจ้า ทั้งผืนเลย เว้นแล้วก็มาแหย่สอง เว้นหนึ่งแหย่สอง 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 จนสุดพี้ละจ้า มันสิได้ลาย ตากแดด เอ้ย ตากอันลมไว้หั่น ผึ่งไว้ให้มันแห้งแล้วจ้ะ มันสิได้ลายแบบนี้ ถ้าไผมักไผสนใจนะจ๊ะ ลายบักฮอด เดี๋ยวสาวตุ๊กตาก็สิขอเวลากางก่อนเนาะจ้า นี่